สรุปราคา Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม Series ในไทยนะครับว่าขายอยู่เท่าไหร่ แล้วถ้าไปเทียบกับ iPhone ล่ะ จะได้เป็น iPhone รุ่นไหนความจุเท่าไหร่กันบ้างนะครับอ่ะเผื่อใครกำลังลังเลตัดสินใจอยู่นะครับผม เดี๋ยวก็มีมาสรุปแล้วก็มาเทียบให้ดูกันเลยนะจ๊ะ ไป ก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม Series ไอ้ก็มีคลิปในการจับของจริงสีสันนู่นนี่นั่นไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม และเดี๋ยวยังไงถ้ามีคลิปแบบว่า โอ้โห ถ้าได้จับของจริงแบบอยู่ที่สตูอีกรอบนึงนะ เดี๋ยวมาทดสอบให้ดูแน่นอนว่าทั้งเรื่องกล้องเรื่องเกมเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย work ไหมนะครับผม แต่ตอนนี้เนี่ยขอมาสรุปราคาให้ฟังก่อนละกันว่าในประเทศไทยนะตอนนี้นะครับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม Series แต่ละรุ่นแต่ละความจุนะมันขายอยู่กี่บาทนะจะได้เผื่อเตรียมเงินเก็บไว้หรือเอแล้วถ้าหลายคนลังเลอยู่ว่าถ้าไปชนกับ iPhone ล่ะเออมันจะได้เป็นรุ่นไหนบ้างนะครับผมนะครับเอ๊ะจะรุ่นนี้ดีไหมรุ่นนั้นดีหรือเปล่านะครับผมก็จะได้เอามาพิจารณากันตรงนี้ด้วยนั่นเองนะครับอย่างแรก เอส ยี่สิบสาม Series เนี่ยเปิดมาอยู่ สาม รุ่นนะครับ เอส ยี่สิบสาม ธรรมดา เอส ยี่สิบสาม Plus แล้วก็ เอส ยี่สิบสาม Ultra นะแต่ iPhone นะมีอยู่ถ้าตอนนี้มีอยู่ สี่ รุ่นเนาะ สิบสี่ สิบสี่ Plus สิบสี่ Pro สิบ Pro Max อันนี้ก็ค่อยว่าเดี๋ยวค่อยลงไปสำหรับราคาเดี๋ยวไปที่รุ่นนะครับผมอย่างตัวของ เอส ยี่สิบสาม ธรรมดานะครับจะมีอยู่ สอง ความจุด้วยกันนะคือ แรม แปด นะครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ แรม แปด สองร้อยห้าสิบหก ซึ่ง แรม แปด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกเนี่ยอันนี้ราคาเปิดมานะครับอยู่ที่ สามหมื่น กับอีก เก้าร้อย บาทอ่าเปิดมาแบบนี้นะครับผมได้ iPhone รุ่นไหนล่ะนะครับอันนี้เนี่ยจากที่ลองไปเทียบแล้วสมมติเอาล่าสุดก่อนแล้วกัน iPhone สิบสี่ จะได้เป็น iPhone สิบสี่ อะไร ราคานี้ยังไม่ได้ iPhone สิบสี่ เลย <laughs> ราคานี้ยังไม่ได้ iPhone สิบสี่ เลยเพราะว่า iPhone สิบสี่ เนี่ยเริ่มต้น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับผมเปิดมาอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน กับอีก เก้าร้อย บาทนะอ่าถ้าอยากจะได้ iPhone ต้องเติมเพิ่มไปอีก สองพัน นะจ๊ะถึงจะได้นะครับอันนี้ก็ต้องพิจารณากันไปว่า สองพัน นั้นมันเออตึ๊บตึ๊บตึ๊บเดี๋ยวค่อยว่านะครับว่าลงลึกเป็นยังไงนะคือเทียบราคากันก่อนนะครับผมและถ้าราคานี้เนี่ยจะได้เป็น iPhone อะไรนะครับก็จะเป็น iPhone สิบสาม ซึ่ง iPhone สิบสาม เนี่ยราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผมอ่าก็จะถูกกว่า เอส ยี่สิบสาม ธรรมดาไป หนึ่งพัน แต่เป็นรุ่นเก่านะห่างมาแล้ว หนึ่ง ปีนะครับผมอันนี้ก็ต้องพิจารณากันเองแล้วกันนะครับเทียบราคาให้ดูแล้วนะแต่ถ้าขยับมาเป็นรุ่น สองร้อยห้าสิบหก นะครับผมราคา สองร้อยห้าสิบหก ของ เอส ยี่สิบสาม ตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน กับอีก เก้าร้อย บาทนะครับราคานี้ไปชนกับ iPhone อะไรล่ะนะครับผมอันนี้เนี่ยเอาชนกันจริงๆเลยนะจะได้นะครับผม iPhone เนี่ย สิบสาม นะครับ สองร้อยห้าสิบหก จิกในราคา สามหมื่นสามามพันเก้าร้อย บาท เออ อันนี้คือแบบราคาเท่ากันเป๊ะๆเลยนะครับผม แต่ถ้าอยากได้รุ่นใหม่อย่าง iPhone สิบสี่ ล่ะ เออ มัน มันพอจะไปรุ่นไหนได้บ้างนะครับผม ก็จะเป็น iPhone สิบสี่ สองร้อยห้าสิบหก จิกเนี่ย อยู่ที่ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับ ต้องเติมอีก สามพัน อันนี้ก็ต้องพิจารณากันเองแล้วกัน อันนี้ในความจุที่เท่ากันนะ อ่า มันจะโดดไปราคานั้นเลยนะครับ หรือจะลดลงมาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก สามหมื่นสองพัน ตัวนั้นก็ได้นะครับผม อันนี้ก็ลองลองเทียบเทียบดู นี่คือรุ่นธรรมดาของ เอส ยี่สิบสาม นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่น Plus ล่ะ เอส ยี่สิบสาม Plus เออ นะครับ มันจะมีความจุหรือว่าราคาแพงขึ้นจาก เอส ยี่สิบสาม เท่าไหร่นะครับผม ถ้าเป็น เอส ยี่สิบสาม Plus เนาะ เริ่มต้นมาเนี่ยเขาอยู่ที่ความจุ สองร้อยห้าสิบหก จิกนะครับ แรม แปด นะ ตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท อ่า เปิดมา สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับผม อ่า ไปได้ iPhone สิบสี่ อะไรล่ะนะอันนี้เอาเอา iPhone สิบสี่ ก่อนแล้วกัน เพื่อดึงเข้ากับตัวของ iPhone สิบสี่ Plus นะครับผม ในราคา สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท แต่ได้ความจุเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะจ๊ะ เออ ความจุห่างกัน หนึ่ง เท่าตัวเลยนะครับผม อันนี้ก็คือราคาที่มันเท่ากัน หรือ หรือถ้าอยากจะได้ความจุที่มันเท่ากันจริงๆเนี่ย จะได้เป็นตัวของ iPhone สิบสี่ สองร้อยห้าสิบหก จิกนะครับ ในราคา สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท อ่ะถูกกว่าพันหนึ่งอ่ะแต่ก็ได้ไซส์หน้าจอที่มันจะต่างกันนะ เพราะว่าตัว Plus ตัวนั้นนะ หกจุดหก เนาะ ตัวนี้เนี่ย หกจุดหนึ่ง มันก็จะเล็กหน่อยนะครับผม อ่า ก็จะมีเอ่อเรื่องของสเปคหน้าจอที่มันแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ อ่า อันนี้ก็พิจารณากันดูเนาะ ส่วนความจุถัดมาตัว เอส ยี่สิบสาม นะครับ มีอีกหนึ่งความจุก็คือ ห้าร้อยสิบสอง จิก อันนี้ก็ความจุสูงขึ้นมาหน่อยนะ ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ซึ่ง สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทไปชนกับ iPhone อะไรล่ะนะครับผม อันนี้ถ้าเอาราคาพอดีกันเป๊ะๆเลยนะ จะได้เป็น iPhone สิบสาม นะครับ ความจุ ห้าร้อยสิบสอง จิก เออ อันนี้ความจุเท่ากันด้วยนะครับ ในราคา สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย เท่ากันเป๊ะๆนะครับ แต่ได้รุ่นเก่ากว่า หนึ่ง ปีนะ แต่ถ้าเป็น iPhone สิบสี่ จะได้ iPhone สิบสี่ อะไรนะครับผม ก็จะเป็นแก๊งนะครับ อ่ะ เอาตัวของ สิบสี่ Plus ก่อนละกัน ก็จะได้ สิบสี่ Plus เหมือนกันนะ แต่ได้ สิบสี่ Plus ตัวนี้เนี่ยจะได้ สองร้อยห้าสิบหก จิกนะครับ ในราคา สี่หมื่นหนึ่งพัน กับอีก เก้าร้อย บาท แต่ถ้าใครจะขยับขึ้นมาอาจจะเอาตัว Pro ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ จะได้เป็น สิบสี่ Pro ที่ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะ ห่างกัน โอ้โห ประมาณ สอง เท่า สาม เท่าได้นะ ในเรื่องของความจุนะครับผม ตัวนั้นน่ะจะอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท เออ อันนี้ก็มีตารางเทียบเคียงกันดูนะฮะ พิจารณากันดูแล้วกันนะ ในแง่ของความจุที่จะได้ที่จะเสียไปนะครับ กับการเป็นคนละแบรนด์ อ่า และ เอส ยี่สิบสาม Ultra อันนี้รุ่นท็อปสุดท้ายแล้วนะครับผม อันนี้จะมีอยู่ สาม ความจุด้วยกัน เออ และก็มีแรมที่แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ จะเริ่มมาอยู่ที่ความจุ ส องร้อยห้าสิบหก จิกกับแรมแปด ในราคาอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาท สี่หมื่นสามพัน ขึ้นหลัก สี่หมื่น แล้วนะ ตัวนี้ไปชนกับ iPhone อะไรล่ะ ตัวนี้เนี่ยจะชนกับตัวของ iPhone สิบสี่ Pro Max นะฮะ ตัวเริ่มต้นเหมือนกัน อันนี้เนี่ย สิบสี่ Pro Max จะแพงกว่าประมาณ พันหนึ่งนะ เป็น สี่หมื่นสี่พัน กับอีก เก้าร้อย บาทนะครับผม พันหนึ่ง ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก ความจุห่างกัน หนึ่ง เท่านะครับผม อ่า อันนี้ก็ต้องพิจารณากันดูนะจ๊ะ กับความจุที่มันห่างกันตรงนี้ แล้วก็ราคาจะมาอีก หนึ่งพัน นะครับผม ส่วนความจุถัดมา อันนี้เนี่ยจะเป็นความจุ ห้าร้อยสิบสอง จิกนะครับ ในตัวของ เอส ยี่สิบสาม Ultra และก็ได้แรมเนี่ย สิบสอง เลยนะครับผม อ่า แรมกันแบบจุกๆไปเลย ในราคาอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท อ่า เกือบ ห้าหมื่น แล้วนะ เออ ซึ่งราคานี้เนี่ยถ้าเป็น iPhone นะครับผมก็ไปชนกับ iPhone สิบสี่ Pro Max เช่นเดิมนะครับ เพราะว่าราคาหลัก สี่หมื่น เนี่ยเป็น สิบสี่ Pro Max ไปแล้วนะครับผม ซึ่งก็จะได้ iPhone สิบสี่ Pro Max ในความจุ สองร้อยห้าสิบหก จิก ที่ราคา สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ถูกกว่า หนึ่งพัน อ่า แต่ได้ความจุห่างกัน หนึ่ง เท่า <laughs> นะ น้อยลงนะฮะ iPhone จะได้ความจุน้อยลงนะ เออ แต่ถ้าจะเอาความจุเท่ากันล่ะ นี่ ตัวนี้จะได้เป็นตัวของรุ่น สิบสี่ Plus แทนละกันนะครับผม สิบสี่ Plus ตรงนั้นเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าหมื่น กับอีก เก้าร้อย นะครับผมจะได้เป็นรุ่น สิบสี่ Plus นะ เออ อันนี้ก็ต้องพิจารณากันดูและกันแต่ราคาแพงกว่า หนึ่งพัน นะสำหรับ iPhone นะครับ และรุ่นความจุสุดท้ายของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra นะครับ เป็นความจุใหม่ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับผม นั่นก็คือ หนึ่ง เทราไบต์จัดไปจุกๆ แน่นๆ นะครับผมกับแรม สิบสอง จิก อันนี้ในราคาที่เปิดมา ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เกือบ หกหมื่น แล้วนะครับผม อันนี้เนี่ยไปชนหนักๆเลยก็คือตัวของ iPhone สิบสี่ Pro Max แหละนะครับผม ซึ่ง iPhone สิบสี่ Pro Max ที่ราคาเคียงเคียงกันอาจจะถูกกว่านิดนึงก็คือได้เป็นตัวของ iPhone สิบสี่ Pro Max ห้าร้อยสิบสอง จิกนะครับผมในราคา ห้าหมื่นเจ็ดพัน กับอีก เก้าร้อย บาท อ่า อันนี้เนี่ยโอเค Samsung อาจจะดูแพงไป สองพัน แต่ได้ความจุ หนึ่ง เทราไบต์ต่างกันอีก หนึ่ง เท่าเลยนะครับผม ซึ่งเยอะมากนะ ซึ่งเยอะมากเลยนะครับผม แต่ถ้าสมมุติไปชนกับ หนึ่ง เทราไบต์สำหรับ iPhone ล่ะนะฮะ ใน สิบสี่ Pro Max อันนี้เนี่ย สิบสี่ Pro Max ได้ราคาเท่าไหร่นะครับ ถ้าจะเอา หนึ่ง เทเนาะ สิบสี่ Pro Max อยู่ที่ หกหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท หนึ่ง เทเราไม่เท่ากันนะ <laughs> ห่างไป เจ็ดพัน น่ะ หนึ่ง เทที่จะได้มาห่างไป เจ็ดพัน นะครับผมกับ Samsung กับ iPhone อันนี้ก็พิจารณากันดูแล้วกันว่า หนึ่ง เทเราจำเป็นขนาดนั้นกับการที่จะจ่าย เจ็ดพัน กับไปการ iPhone อะไรยังไงหรือเปล่านะครับ ต้องพิจารณากันดู อันนี้ถือว่าเอามาเทียบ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 ให้เห็นกันดูเลยนะครับผมว่าราคานี้ของ Samsung เอส ยี่สิบสาม เนี่ยมันได้รุ่นอะไรใน iPhone นะครับหรือว่า น่าจะให้เพื่อนหลายๆคนนะครับลองเทียบเคียงตัดสินใจกันดูแล้วกันเดี๋ยวยังไงถ้าได้ของจริงมาอยู่ในสตูอาตี๋รีวิวแล้วนะครับผมจะมาทดสอบในแง่ของประสิทธิภาพการเล่นกงเล่นเกมหรือว่าใครอยากจะให้ทดสอบเรื่องอะไรนะครับผมก็คอมเมนต์บอกได้นะในแง่ของถ้า เอส ยี่สิบสาม Ultra หรือว่า เอส ยี่สิบสาม รุ่นอื่นเนี่ยเข้ามานะครับผมเดี๋ยวทดสอบให้ดูแน่นอนฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กับ Channel ตี๋รีวิวด้วยนะจะได้มาอัปเดตแล้วก็เจอคลิปดีๆแบบนี้ในทุกๆวันเลยนั่นเองนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับทีมงานตี๋ทำคลิปแบบนี้ออกไปเรื่อยๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้แต่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับผมสวัสดีครับ